โน่นโน่นโน่นขอตั้งกระกงตั้งกระกง เอาเร็วตั้งหล่นลูก
ห้าสิบบาทเหมือนเดิม เอาไม่เอา
เอาเดี๋ยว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 กี่ตะกร้าให้พี่นับก่อนอย่าเพิ่ง อันนี้สี่ลูกเอาไปสามพอ ให้จะให้นมแพะไหมหรือให้ตะกะต่าย แบ่งให้น้องด้วย อ่ะนั่งนั่งนั่งสิกระต่ายรอกินอยู่ โอ้ทำไมเยอะจังเลย <laughs> เร็วป้อนมาสิลูกเนี่ย <laughs> เร็วๆหนูยื่นให้เร็วๆ เอาแล้วให้เองเร็วๆหนูให้เอง ให้ให้ได้เร็วๆเอามามาจับมามาจับ เดี๋ยวสิ เอ้ากระต่ายออกมาแล้วโอ้ยโอ้โอ้ความ ป้อนที่ปากสิลูก พี่ริวป้อนที่ปากกระต่ายสิลูก